นี้เราจะมาพูดและเล่าสู่กันฟังถึงศาสตราชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งแฝงไปด้วยกิจยามนตราต่างๆ เราเรียกว่ามีดหมอที่เอาไว้ใช้กำกำลาบพูดผีปีศาจและคนที่มีอาคมขลังนะครับ มีดหมอเกิดเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้นะครับ แต่เท่าที่ผมสืบทราบมาเนี่ยมีตั้งแต่โบราณตั้งแต่ยุคขอม ผมเชื่อว่ายุคทวารมีแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่พบร่องรอยของมีดหมอนะครับ แต่ ถ้ามีความเชื่อทางไสยศาสตร์เกี่ยวกับพูดผีปีศาจเมื่อไหร่ มีดหมอนะครับจะเข้ามา เพราะมีดหมอคู่กับคำว่าหมอผีนะครับ คำว่ามีดหมออย่างเนี้ย เขาพูดถึงว่าไม่ใช่หมอรักษา คนไข้ตามโรงพยาบาล แต่เป็นหมอที่รักษาคนเกี่ยวกับพวกสมุนไพรหมอพื้นบ้านนะครับหมอแพทย์แผนไทยสมัยโบราณ และหมอพวกนั้นนะครับจะมี คาถาอาคม ซึ่งมีดหมอเนี่ย เป็นอาวุธประจำตัวนะครับ เป็นพวกหมอผีหรือสัปเหร่อนะครับ พวกนี้จะมีมีดหมอรวมถึงขุนศึกนายกองนะครับ ที่ที่อะไรที่ไปรบทัพจับศึก ขุนศึกนายกองนะครับที่ดังมากที่มีมีดหมอนะครับ ก็คือขุนแผน เพราะมีดหมอเนี่ยเป็นของที่ใช้ควบคู่กับ คนที่เล่นไสยศาสตร์ ซึ่งคนที่เล่นไสยศาสตร์เนี่ยถ้าไม่มีมีดหมอเนี่ยก็ถือว่ายังไม่สุดนะครับ คือมีดหมอเนี่ยมันจะเป็นมีดมีดพกสั้นๆเล็กๆหรือใหญ่ก็ได้แล้วแต่คนนั้นจะสร้างสรรค์ขึ้นมา หรือฆราวาสหรือเกจิคณาจารย์องค์นั้นๆคนนั้นๆสร้างสรรค์ขึ้นมา มีดหมอเนี่ยเราไม่พบหลักฐานตั้งแต่โบราณเพราะว่ามันหลายร้อยปี มีดอาจจะผุพัง แต่เรามีมีดหมอบางชนิดที่เราเจอในสมัยอยุธยานะครับ เรามาพูดกันว่าทำไมขุนศึกนายกองเนี่ยจะต้องมีมีดหมอไปด้วยนะครับ ในอาวุธนะครับนอกจากดาบแล้วเนี่ย นะครับอาวุธที่สำคัญและเป็นหัวใจอีกอย่างหนึ่งก็คือมีดหมอเขาจะเหน็บไว้นะครับ เพราะว่าการฆ่าคนแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีวิญญาณเขาเรียกว่าวิญญาณอาฆาต สมมุติว่าผมออกศึกผมเป็นนายทัพนายกองผมเกิดไปสู้รบกับข้าศึกแล้วผมเกิดฟันศัตรูไปเนี่ยวิญญาณของศัตรูคนนั้นเนี่ยมันจะมีการคำว่าเป็นผีตายโหงและอาฆาต พออาฆาตแค้นปุ๊บเนี่ย วิญญาณถ้าเราเชื่อเรื่องเรื่องโลกวิญญาณนะอาจจะกลับมาทำร้ายเราได้ โดยที่ว่าเป็นวิญญาณหรือเป็นผี ขุนศึกนายกองเนี่ยจำต้องต้องมีมีดลักษณะนี้ไว้ล้างอาถรรพ์นะครับขุนศึกนายกองนะครับต้องเรียนวิชาเพลงอาวุธแล้วจะต้อง เรียนไสยเวทอาคมด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ไม่เรียนเลยอย่างน้อยก็ต้องเรียนเกี่ยวกับการปราบพูดผีปีศาจนะครับ ไม่ว่าการจะเดินธงเดินทัพเนี่ยนะครับ แม้หลายๆคนที่เดินทัพเดินเดินในป่าเพราะเดินทัพที่เดินตามปองตามป่าเนี่ยมันจะต้องมีมีดระดับสลับนี้ไว้สมมติเดินทัพไปเจอต้นตะเคียนใหญ่นะครับ ทำยังไงอ่ะเกิดกระเทียนกลางค่ำคืนพักทัพผีออกละวาดผีตะเคียนก็ใช้มีดหมอเนี่ยครับเนี่ยไล่พระเวทแล้วก็ปักลงไปปัก นะครับเพื่อกำราบภูตผีเราแบ่งมีดหมอเนี่ยก็คือเหมือนแบ่งมีดทั่วไปคือมีใบ มีด้ามมีฝักนะครับแต่ที่ที่สำคัญที่สุดสำหรับมีดหมอนั้นก็คือตัวใบนะครับซึ่งปกติเนี่ยเราใช้หลักการทำมีดเราใช้เหล็กปกติก็ได้นะครับแต่มีดหมอเนี่ยเราจะใช้เฉพาะเหล็กอาถรรพ์เท่านั้นนะครับเหล็กอาถรรพ์คืออะไรเหล็กอาถรรพ์เป็นเหล็กที่มีคุณวิเศษในตัวหนึ่งเหล็กดง นะครับเหล็กดงคือเหล็กที่อยู่ในป่านะครับอย่างเหล็กบ่อพระแสงเนี้ยใช่ไหม เหล็กเหล็กแรงหรือเหล็กกำแพงเนี้ยเหล็กน้ำพีเหล็กน้ำพีนะครับแล้วก็เหล็กลอดเจดีย์หัก เนาะเหล็กพระแสงดาบพระแสงหอกต่างๆที่หักนะครับเหล็กตะปูลงผีเหล็กตะปูสังควานอน อาจจะมีแร่เหล็กไหลต่างๆผสมเข้าไปเอาเหล็กหลายๆชนิดซึ่งมีคุณวิเศษมาตีทำใบคือจะเน้นเรื่องใบค่อนข้างมากก็ส่วน ส่วนใบรูปร่างทรงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขากำหนดไว้คณาจารย์กำหนดหรือฆราวาสเรืองเวทกำหนดนะครับตรงด้ามก็จะมีการใช้ผมของผู้เรืองเวทผงวิเศษที่ลบอาจจะเป็นผงปัทมังผงมหาราชผงตีสิงเห นะครับแล้วก็ผมผีพายผีทายท้องกลมผีไตโหง ตายวันเสาร์เผาวันอังคารเนี่ยประมาณเนี้ยเขาจะเอามาบรรจุลงในลงในด้ามเพื่อให้เกิดพลังนะครับในด้านที่ว่า กำจัดไสยเวทมนต์ดำต่างๆและให้เกิดคุณวิเศษนะครับแม้กระทั่งไม้นะครับอาจจะเป็น ไม้ครับไม้คูนที่โดนฟ้าผ่าหรือไม้มะขามที่โดนฟ้าผ่าหรือไม้ที่ยืนต้นตายเรียกเรียกว่าตายพายเขาจะเอาไม้นี้มาใช้ทั้งทำด้ามและฝักนะครับบางทีก็เป็นงา งานี่ก็เป็นงาปกติช้างที่ตายหรือแม้กระทั่งช้างที่ตัดและบางทีถ้าสุดยอดก็เป็นงาที่ว่าช้างแทง ซึ่งเราเรียกว่างากำจัดนะครับซึ่งจะเอามาประกอบเป็นมีดหมอหนึ่งเล่มการสร้างมีดหมอหนึ่งเล่มเนี่ยไม่ใช่สร้างง่ายๆนะครับต้องดูฤกษ์ดูยามแง่รวมวัตถุมวลสารเนี่ย ที่เป็นของอาถรรพ์เนี่ยก็ยากอยู่แล้วหาช่างมาตีอีกนะครับแล้วก็ดูฤกษ์ยามบัตรพีแต่มีดหมอ สมัยรุ่นเก่าเนี่ยค่อนข้างจะเน้นนะครับสร้างโดยเกจิคณาจารย์ที่เรืองเวทและฆราวาสที่เรืองไสยเวทมากสร้างเป็นมีดหมอแล้วสร้างไม่เยอะนะครับมีดหมอสมัยก่อนเนี่ยสร้างเฉพาะประมาณว่า ของใครของมันนะครับแต่มีดหมอยุคหลังยุคเก่าก่อนที่ว่าสร้างแล้วจำนวนเยอะๆเนี่ยก็มีพวกหลวงพ่อเดิมซึ่งดังมากนะครับแล้วก็หลวงพ่อลูกวัดหนองศรีนวลแต่หลวงของพ่อหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเดี๋ยวเรามาพูดกันตอนหลังนะครับแต่ละบ้านเนี่ยจะมีลักษณะมีดหมอเนี่ยแล้วก็เปลือยเปลือยไว้อย่างเงี้ยหรือไม่ก็ อยู่ในฝักอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเปลือยลักษณะเนี้ย วางไว้บนพานบนหิ้งหรือบนที่สูงนะ ครับเพื่อให้รังสีของมีดหมอเนี่ย แผ่ออกมานะครับสิ่งที่ เรียกว่าลมเพลลมพัด นะครับหรือสิ่งที่ที่ศัตรูเนี่ยส่งมาหรืออริส่งมาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ บางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ มันมีความเชื่อ อย่างนี้ด้วยเหรอผมว่ามีนะแต่ทุกคนไม่ยอมรับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมบางเล่มเนี่ยราคาเรือนแสนเรือนหมื่นนะครับอย่างในในมือผมเนี่ยเราเรียกว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ลายเนี่ยเราเรียกว่าลายน่องสิงนะครับเนี่ยเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมทรงปีกุ้งเนาะ ซึ่งมีการซื้อขายอย่างมีดเล่มนี้อย่างบอเบาะเลยต้องมี สองหมื่น บาท นะครับในสังคมไทยเนี่ยมีความเชื่อสิ่งนี้อยู่และจะเชื่อไปตลอดกาลแต่บางคนเนี่ยไม่ยอมรับที่จะเชื่อสิ่งนี้นะครับ ผมไม่เห็นเนี่ยอย่างคนตายท้องกลมเนี่ย เวลาเขาผ่าเนี่ยผ่าธรรมเนียมนะครับการทำศพคนตายท้องกลมเนี่ยจะต้องแยกแม่แยกลูก เขาจะไม่ไม่เผาไปกับ พร้อมกันเลยเขาบอกถ้าเผาไปพร้อมเด็กอยู่ในท้องท้องแม่เนี่ยจะทำให้ผีนี่ค่อนข้างจะเฮี้ยนจะทำให้ผีนี่ค่อนข้างจะเฮี้ยน สัปเหร่อเขาต้องทำพิธีผ่า นะครับผ่าท้องอันนี้เป็นธรรมเนียมเลยนะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วเพื่อเอาเด็กเนี่ยออกมีดพวกนี้ต้องลงอาคมอย่างของหลวงพ่อเดิมต่างๆนะครับหรือว่าหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกันน่ะส่วนใหญ่จะใช้บทอิติปิโสเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิมินาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธอิติอินะครับส่วนใหญ่จะใช้บทนี้และมีการต่ออักขระบางเล่มไม่มีการต่ออักขระนะครับ แต่บทโบราณโบราณโบราณจริงๆที่ตกทอดกันในสมัยอยุธยาจะใช้บทนี้นะครับจะใช้บทอาวุธทั้งห้านะครับสักกัสสะวชิราวุธังนะครับเวสวรรณสะกทาวุธังอาราวะสะทุสาวุธัง ยะมะนัสสะนายนาวุธังนารายสะจักราวุธัง ปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะปัญจอาวุธานัง ภัคคะภคาวิจุนนังวิจุนนาโลมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะมุมหิโอกาเสติถาหิโบราณจะใช้บทนี้เลยมาตั้งแต่สมัยอยุธยาคืออาวุธทั้งห้า ถามว่าคาถาอาวุธทั้งห้าเนี่ยรวมทั้งหมด เป็นอาวุธของพระผู้เป็นเจ้าหนึ่งอาวุธของพระอินทร์อาวุธของท้าวเวสสุวรรณอาวุธของอาอาราบกะยักษ์อาวุธของพญายมและอาวุธของพระนารายณ์คือจักร จะรวมกันทั้งหมดแล้วเสกเสกเพื่อให้ให้มีดหมอเนี่ยเกิดอิทธิฤทธิ์เกิดพลัง เพื่อกำจัดสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับซึ่งในจดหมายเหตุของลาลูลาลูแบร์ก็เขียนไว้ ผู้ชายในสมัยอยุธยาเนี่ยจะพก มีดชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าเหน็บหรือเราเรียกว่าอีเหน็บนั่นแหละแต่มีดอีเหน็บบางเล่มเนี่ยมันเป็นมีดหมอนะครับซึ่ง ถามว่าเอาเอาไว้ป้องกันตัวได้ไหมดวลมีดกันเนี้ยใช่ไหมป้องกันได้ไหมป้องกันได้นะครับและป้องกันภูตผีปีศาจได้ มีดหมอบางเล่มเนี่ยเขาใช้มีดหมอในการดวลมีดเนี่ยก็เพราะว่าคือสมัยก่อนเนี่ยคนเขาเล่นโคงกระพัน โคงกระพันชาตรีนะครับมีดธรรมดาเนี่ย ฟันแทงไม่เข้า เวลาดวลกันเนี่ยก็ต้องใช้มีดที่เป็นมีดอาคมนะครับถึงจะได้กินเลือดของฝ่ายตรงข้ามครับไม่ใช่ไม่ใช่แทงกันแทงแล้วแทงไม่เข้าเนี่ยฝ่ายนู้นก็เล่นทางฝ่ายเราได้คือมีดเนี่ยมันเป็นของสารพัดประโยชน์อยู่แล้วแต่มีดหมอเนี่ยจะไม่ใช้งานสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ มีดหมอเนี่ยบางเล่มนะครับได้มีการแช่น้ำว่านไว้มีดหมอบางเล่มถ้าได้บาดคนแล้ว แผลนั้นจะกลายเป็นบาดทะยักมันเรียกเราเรียกเราเรียกว่าบาดพิษเพราะว่ามีดหมอบางเล่มในตอนชุบเนี่ยตอนตีเนี่ยบางทีมีการแช่น้ำ ทำให้ ว่านบางตัวที่เป็นสารเคมีบางอย่างที่เป็นพิษเนี่ยมันซึมอยู่กับกับใบมีดและมันทำให้เกิดบาดแผลที่เจ็บปวดและที่สำคัญคือมันไม่หายนะครับ วิธีแก้คนโบราณเขาแก้ไว้อย่างนี้ สมมุติว่าเขาเอาหญ้าเอาเอาว่าเอาว่านอะไรจะแช่แช่ไว้เนี่ยถ้าโดนบาดไม่หายเนี่ยแต่เขาจะใช้ด้าม เขาจะเอาไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นยาแก้ตัวนี้เอามาทำด้ามนะครับเพื่อเวลาโดนบาดหรือเจ้าของโดนบาดเองนะครับหรือว่าเกิดอุบัติอุบัติเหตุจริงๆที่จำต้องใช้รักษาเนี่ยเขาจะใช้ตรงนี้ฝน ฝนกับน้ำปูนใสนะครับฝนฝนแล้วก็เอาตรงนี้มาทามันถึงจะหายและแก้กันได้นะครับซึ่งการสร้างมีดหมอเนี่ยมันจะมีกลวิธีมากมายแล้วแต่สำนักแล้วแต่ คฤหัสถ์เรืองเวท หรือเกจิคณาจารย์เรืองเวทพวกพรานป่าเนี่ยยังต้องมีมีดหมอติดตัวนะ การจะเข้าป่าแต่ละครั้งเนี่ยต้องสิ่งที่สำคัญของพวกพรานป่าเนี่ยนอกจากอาวุธที่ใช้ล่าแล้วนะครับ เครื่องรางของขลัง พวกเขี้ยวเสือพวกควายธนูนะครับพวกว่านกันพิษ นะครับพิษงงพิษงูที่ติดไปในย่ามแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้คือมีดหมอพรานที่เก่งเนี่ยนะครับสมัยโบราณเนี่ยพรานที่เก่งที่ใช้ล่าสัตว์เนี่ยจะไปคนเดียว คนที่เข้าป่าล่าสัตว์โดยที่คนเดียวได้เนี่ยคนนั้นถือว่าสุดยอดสมัยโบราณเนี่ย อยุธยาเนี่ย คุณต้องคิดถึงอยุธยาเนี่ยเป็นเป็นป่าล้อมรอบด้วยป่ามันก็จะมีการล่าสัตว์ต่างๆนะครับสมมติว่าเขาไปล่าสัตว์ตอนเช้าแล้วเขากลับไม่ทันน่ะจำเป็นที่ต้อง ค้างแรมเนี่ยเขาจะต้องไปผูกห้างบนต้นไม้นะครับพอผูกห้างบนต้นไม้เสร็จจะต้องกั้นพิธีมณฑล โดยใช้ มีดหมอเนี่ยหรือถ้าไม่ผูกข้างบนต้นไม้ก็ถ้านอนบนจำเป็นที่ต้องนอนกับบนดินหรือในถ้ำแล้วแต่เนี่ยจะก่อกองไฟไว้แล้ว ทำมณฑลพิธีไว้ เอามีดหมอเนี่ยว่าคาถาแล้วขีด ขีดเนี่ยขีดเส้นไว้ เพื่อไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีผีป่าผีโพง ผีโป่ง หรือสมิงอะไรต่างๆเสือสมุงเสือหมิงเนี่ยเข้าได้สมัยก่อนเนี่ยผมผมมีศิษย์หลวงพ่อแหวงวัดสว่างภพนะครับผมไปต่อตะกรุดกับท่านเนี่ย ท่านจะมีมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมเล่มใหญ่อยู่เล่มหนึ่งนะครับคือท่านจะมีมีดหมอเลย ท่านเป็นเกจิคณาจารย์เรืองเวทนะครับแต่ท่านจะมีมีดหมอของท่านมีดหมอคือมีดหมอหลวงพ่อเดิมวางไว้อยู่เล่มหนึ่งนะครับ เกจิคณาจารย์นะครับยุคหลังรัตนโกสินทร์เนี่ยสร้างมีดหมอไว้เยอะแต่บางทีเราไม่ทราบที่แต่มีดหมอที่ดังๆก็จะมีหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และที่ดังมากๆที่เป็นแบบชัดเจนมากที่สุดเลยนะครับ คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วแล้วก็หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยถือว่าเป็นมีดมีดเทพสัตตามีดลำดับหนึ่งค่อนข้างจะแพงนะครับรองลงมาก็เป็นของหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อกันนะครับแล้วก็มีเกจิอีกหลายองค์นะครับที่สร้างมีดหมอก็ราคาก็ค่อนแพงซึ่งเรามีมีดหมอได้ค่อนข้างตัวอย่างค่อนข้างน้อยเนาะแล้วมันฉุกละหุกด้วยนะครับวันหลังเนี่ยถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราจะมาคุยเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วคุณอาจจะไปยืมเขามา มาให้ดูมีดหมอสวยๆนะครับมาให้ดูว่ามีดหมอเนี่ยแต่ละเล่มเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าศิลปะไม่เหมือนกัน แต่จะคล้ายคลึงกันและจะมีความงดงามของแต่ละเล่มเนี่ยค่อนข้างเยอะ มีดหมอนะครับผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณมีโอกาสหรือกำลังพอเนี่ยนะครับหาไว้สักเล่มติดบ้านติดเนื้อติดตัวไว้นะครับไป ไปต่างที่ต่างเมืองหรือต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยคุณไม่รู้ว่าคุณจะเจอ อาถรรพ์อะไรนะครับ แต่มีดหมอผมเชื่อเหลือเกินว่า ช่วยคุณได้นะครับ วันนี้นะครับเราพอแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามพวกเรานะครับและเราจะนำเรื่องดีๆ ที่คุณไม่รู้นะครับเรื่องที่อาจจะใกล้ตัวหรือไกลตัวคุณที่คุณยังไม่รู้ไม่ทราบมาบอกเล่าให้คุณฟังวันนี้ผมกับยายากุ๊บสวัสดีครับ